วันที่ 10 ที่ผ่านมานะครับ 11 ที่ผ่านมา นักเรียนเราก็ได้เดินทางกลับ นะครับคงเหลือไว้แต่เด็กที่โรงเรียนสันทรายวิทยาคม นะครับ
ทองคำ ได้เปิดกรวยถวายสักการะ พระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ประธานในพิธี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชในวาระครบรอบ100 ปี พระเจ้าวรวงศ์เธอ ให้มีรายได้ และเป็น ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเมล็ดพันธุ์สำรองไว้ปลูกในรุ่นต่อไป ซึ่งเป็นกลไกหนึ่งที่จะช่วยให้ราษฎรสามารถพึ่งพาตนเองได้ นายศรัณยู มีทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ประธานในพิธีรับมอบเมล็ดพันธุ์พระราชทานและกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ในพิธีจะได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและขอเรียนเชิญ หัวหน้าส่วนราชการได้เข้าแถวด้านหลังท่านประธานขอเรียนเชิญครับ
พระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายศรัณยู มีทองคำรองผู้ว่าที่ดีไว้บริโภค ลดรายจ่ายในครัวเรือน หากเหลือก็แบ่งปันผู้อื่น และนำไปขายเพิ่มรายได้ สามารถที่ช่วยให้ราษฎรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ผู้รับมอบเมล็ดพันธุ์พระราชทาน ลำดับต่อไปขอเชิญผู้แทน ขอเชิญผู้แทนจากโรงเรียนบ้านหนองปลามัน ของเกษตรนะครับที่เป็นตัวแทนในแต่ละอำเภอ ขอเรียนเชิญนางภัทริดา สัพจารย์นะครับจากอำเภอแม่อายครับ แทนอำเภอแม่วางครับ เป็นสุนันตา ตัวแทนจากอำเภอ มีบุญทาทิพย์ จากอำเภอแม่แตง